พักที่นี่เหมือนหลุดออกมาจากความฝัน Heaven on Earth ที่พักรถบ้านและคาเฟ่กลางหุบเขาโคตรจึ้งตรึงตา ชื่อหนาวแน่โฮมสเตย์แม่ริมเชียงใหม่ ลองจินตนาการดู หากคุณตื่นมาในรถบ้านสุดมินิมอล ลืมตาปุ๊บ เจอสายหมอกไหลผ่านหน้าต่างบานยักษ์ปั๊บ เหมือนมีใครเอาปุยเมฆมาวางไว้ตรงหน้า โดดเด่นด้วยรถกาแฟวินเทจ สีเหลืองสุดชิค และลานหญ้ากว้างๆ ในช่วงค่ำจะสว่างไสวด้วยแสงไฟ ให้คุณมานั่งล้อมวงรอบกองไฟ จิบเครื่องดื่มอุ่นๆ ใต้แสงดาว ในห้องนอนกรุด้วยไม้โทนอุ่น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศ ก็ได้ความฟินระดับ 5 ดาว ใครไม่อยากพลาดพิกัดลับที่สวยจนลืมหายใจแบบนี้ รีบแชร์เก็บไว้ แล้วแท็กเพื่อนด่วน บอกเลยว่าที่นี่เต็มไวแน่นอน ที่พักติดถนนหลัก เปิดให้บริการ 10 มกราคมนี้ โทร 098 274 6674